จับตาพายุลูกใหม่ ไลออนล็อก จ่อเข้าไทย 11 ตุลาคม 64 นี้ อีสานโดนก่อน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว สวัสดีทุกคนค่ะ ข่าวนี้อัปเดตเมื่อวันที่ 6 ตุลาคม 2564 นะคะ เมื่อเวลา 06.01 น.ค่ะ ทีมกรุ๊ปนะคะ ได้จับตาพายุลูกใหม่ ไลออนล็อก นะคะ จ่อเข้าไทยในวันที่ 11 ตุลาคม 2564 ที่จะถึงนี้ค่ะทุกคน ภาคอีสานเนี่ยถือว่าจะโดนก่อนเพื่อนเลยนะคะ แล้วก็คาดว่าจะช่วยเติมน้ำในอ่างเก็บ เชื่อเป็นผลดีมากกว่าผลเสียนะคะกรมอุตุนะคะ เขาได้เตือน 24 ชั่วโมงข้างหน้านะคะ กทม.และปริมณฑล ภาคกลาง ตะวันออก ภาคใต้ยังมีฝนตกหนักเฉลี่ย 70% ของพื้นที่ แนะประชาชนติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ เมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 2564 ค่ะ นายชวลิตจันทรรัตน์นะคะ ประธานกรรมการบริหารบริษัททีม Consulting Engineering and นะคะ Management จำกัดนะคะ หรือทีมกรุ๊ปซึ่งมีประสบการณ์ความชำนาญในด้านการบริหารจัดการน้ำมากกว่า 30 ปี ได้วิเคราะห์พายุหมายเลข 17 นะคะ ไลออนร็อก นะคะทุกคน เป็นชื่อฮ่องกงตั้งค่ะ ขึ้นฝั่งล่าช้ากว่าปกตินะคะ จากเดิมเนี่ยเขาจะขึ้นฝั่งในวันที่ 7 ถึงวันที่ 9 ตุลาคมนะคะ แต่พายุเนี่ย ดันขึ้นไปทางเหนือค่ะ แล้วก็อ้อมไปที่เกาะไหหลำค่ะ ก่อนจะมาขึ้น ที่เมืองวินประเทศเวียดนามนะคะ ทั้งนี้ค่ะในการรวมตัวกันช้านะคะ เมื่อเข้าไทยแล้วเนี่ยเขาจึงมีพลังมากพอนะคะ เพราะว่ารวมพลังครั้งใหญ่ เขาจะผ่านทะเลแล้วก็ซึ่งการผ่านทะเลของเขาเนี่ยนะคะ เขาจะรวบรวมความชื้นมากขึ้นนะคะ โดยจะเข้าไทยและก็จะเข้าที่จังหวัดนครพนมค่ะ ฝนที่จังหวัดนครพนมเนี่ยจะตกหนักอยู่ในช่วงวันที่ 11 ถึงวันที่ 12 ตุลาคม 64 เช่นเดียวกันกับที่จังหวัดบึงกาฬแล้วก็จังหวัดอุดรธานีนะคะ แต่ไม่น่าเป็นห่วงนะคะ เพราะว่าน่าจะสามารถระบายลงแม่น้ำโขงได้เร็วค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ พายุหมายเลข 17 ไลออนร็อกนะคะ จะช่วยเติมเต็มอ่างเก็บน้ำลำปาว และก็อ่างเก็บน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ให้มีปริมาณน้ำมากขึ้น จากที่ปัจจุบันเนี่ยทั้งสองอ่างมีปริมาณน้ำกักเก็บที่ไม่มากนะคะ สำหรับพายุไอออนล็อกนะคะ มีโอกาสจะข้ามภูเขามาถึงจังหวัดน่านนะคะ ซึ่งอาจทำให้มีฝนตกเหนือเขื่อนสิริกิติ์และเขื่อนภูมิพล ซึ่งตอนนี้มีน้ำไม่ถึง 40% ส่วนฝนที่ตกใต้เขื่อนลำน้ำน่านมีพื้นที่เพียงพอที่จะรับน้ำได้นะคะ นับเป็นผลดีมากกว่าผลเสียค่ะ ขณะนี้นะคะ ขณะที่วันที่ 6 ตุลาคมเนี่ย กรมอุตุนิยมวิทยานะคะ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าว่า ลักษณะอากาศทั่วไปร่องมรสุมพาดผ่านภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยเนี่ยเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะคะ ลักษณะเช่นนี้นะคะก็ทำให้ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้มีฝนตกหนักเป็นบางแห่งนะคะ ก็ขอให้ประชาชนในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และก็ฝนที่ตกสะสมนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และก็น้ำป่าไหลหลากได้ในระยะนี้ค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งนะคะในช่วงวันที่ 6 ถึงวันที่ 11 ตุลาคม 2564 นี้นะคะหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีแนวโน้มที่จะทวีกำลังแรงขึ้นค่ะทุกคน แล้วก็เคลื่อนตัวเข้าเกาะไหหลำประเทศจีน ขอให้ประชาชนเนี่ยติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิดนะคะ